คุณหมอวุฒิไกรท่านดร.ทวัฒน์ แล้วก็ลูกศิษย์อสส หรือเปล่าก็ไม่รู้อสสรุ่นไหน รุ่น 9เหรอโอ้จำไม่ได้เพราะอสสเป็นรุ่นแรกๆครับถือว่าเป็นโอกาสดีที่ ได้มาเจอ ลูกศิษย์รุ่น 9ในวันนี้นะครับ ความเป็นครู แม้ว่ามันจะผ่านไปเนิ่นนานแต่ ทุกวันมันก็ยังมีความสุขความภูมิใจกับลูกศิษย์อยู่ ยิ่งได้มาพบลูกศิษย์ ค่อนข้างจะพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้ ไม่ก็สัญญาณขาด
ให้อภัยครับแต่ให้อภัยครับ
ครับ ครับก็ถือว่า พอ 70สมบูรณ์นะครับปีหน้าก็ย่าง71แล้ว ครับ ด้วยสภาพร่างกายด้วยสภาพจิตใจที่มันห่อเหี่ยวเหมือนกับหน้าแล้งเกิดหน้าแล้ง เมื่อมาเจอสภาพเอาวันนี้รู้สึกว่ามันชุ่มชื่น เหมือนกับปลากระดี่ได้น้ำนะครับมันสดชื่น มันมีความสุขที่เห็นลูกศิษย์ลูกหา ได้มา พบปะสังสรรค์ คารวะรดน้ำดำหัวขอพรตามประเพณีไทยเพราะนั้นวันนี้เราได้ไหว้พระ ได้พรจาก ซึ่งกันและกันนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะนั้นก็มีความสุข ท้ายนี้ก็เป็นทางการก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ มีความสุขคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ที่ท่านเคารพบูชาได้คุ้มครองปกป้องให้ท่านได้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยปลอดหนี้ปลอดสินทำมาค้าคล่องธุรกิจหรือทำการสิ่งใดก็ให้ เรียบร้อยราบรื่น มีความสุขทั้ง ตัวเองญาติมิตรและตลอดทั้งครอบครัวชั่วกาลนานเทอญขอบคุณครับ